อ่าโอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม MW1 เหมือนเดิมเนาะแล้วก็อยู่กับผมที่เกม LINE rangers กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดตู้กาชาบากิสักหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่าเป็นโคลาโบเนาะของเดือนนี้นะครับผมโคลาโบเดือนนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็มีกิจกรรมฉลองมาด้วยนะครับผมเดือนหน้าเนาะตอนนี้มันมีให้รับเป็นตั๋วกาชา แปดจุดห้า ปีนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมมา login รับทุกวันด้วยนะครับผมตอนที่มันได้แบบว่าเริ่มก็เริ่มแจกแล้วนะตั๋วกาชา แปดจุดห้า ปีนะครับผมเพื่อเข้าสู่ <laughs> เดือนแห่งฉลองเดือนหน้านะครับผมอ่ารับรองแน่นอนเนาะแจกอะไรเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับผมอ่า เนาะสำหรับเดือนหน้าก็ ก็เป็นเดือนแห่งเก็บรูบี้เนาะอ่าแล้วก็เล่นกิจกรรมไปเรื่อยๆของแจกมีเพียบเราแบบว่าน่าจะ ได้ของเยอะแน่นอนเนาะเออรูบี้ก็น่าจะได้เก็บแล้วก็ไปลุยโคโลโบถัดไปนะครับผมอ่าเนาะอ่ะผมก็จะเปิดทั้งหมดสาม ไอ ดี นะครับผมก็จะเปิด ไอ ดี สอง สาม สี่ นะครับผมนะส่วน ไอ ดี หลักเราไม่เปิดแล้วกันเพราะว่าเราได้ตัวของบากิมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นส่วน ไอ ดี ที่สองกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม มาเดี๋ยวผมก็จะเปิดด้วยแค่ตัวกาชาอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับผมผมจะเปิดให้มันเหลือแค่สามสิบตัวแล้วกันเนาะไอ้สามสิบที่เหลือเนี่ยเอาไว้เปิดเดือนหน้าหาแสงมืดใหม่แสงมืดเก่าก็แล้วกันนะครับก็ขอวางแผนแบบนี้ก่อนเนาะอ่าส่วน ไอ ดี สาม คิดว่าน่าจะได้เปิดหมดหรือเปล่าก็ต้องคิดดูอีกทีก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอลุ้น ไอ ดี สองก่อนเนาะก็หวังว่าจะได้โอลิเวอร์ไม่ก็บากิมานะครับผมนะจึ๊บเอ็มโอค้างโอ้โหนึกว่าจะมาไม่มานะครับผมโอเคก็ยังได้เป็นตัวเกลืออยู่นะเจ็ดดาวนะครับผม กับบองเพชรนะอ่ะก็สามารถเก็บไว้ก็ได้นะหรือว่าจะย่อยทิ้งก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหานะตัวเนี้ยแต่ว่าผมคงจะย่อยทิ้งเนาะเออเอาไว้เป็นเอาไปคริสตัลนะครับผม เพื่อเอาไปหากบ นะครับผมที่ห้องทดลองรับนะครับ อ่าตัวนี้โอ้โห ก็ยังเป็นเกียรติดาวอยู่ เฮ้ยไม่เอานะวงการเกมวงการเกม จี เอ็ม ขอบัฟดวงให้ผมหน่อย <laughs> ได้ไหม หวังว่าจะออกมาให้นะโอลิเวอร์ ไม่ก็บากินะครับผมไอดีสองนี่อยากได้บากิมากเลยไม่ก็โอลิเวอร์เนี่ย เออ ถ้าได้สองตัวมาก็คงจะดีเนาะ โอ้โห มันจะได้ไหมเนี่ยประเด็นน่ะ <laughs> ขอหน่อย มารอบนี้ กระพริบตาแล้ว โอลิเวอร์ <laughs> บากิก็ได้ฮึบโอ้โหถ้าได้บากิก็จะเอามาใช้แบบคู่กับเอลซ่าเลยเนาะ เออมันแบบว่ามันมีธาตุไฟน้อยมากเลยนะครับผม ไอ ดี สองของผมคือมันมีแค่โยมั้ง กับตัวอื่นๆนิดๆหน่อยๆนะครับผมธาตุไฟเนาะมัน มันแบบมันมีน้อยนะครับผม <laughs> มันเปิดไม่ค่อยได้นะเออเอลิสก็ มีเปล่าวะเออจำไม่ได้ นะครับผมน่าจะมีอยู่แหละแต่ว่า ก็อยากจะได้บากิมาเพิ่มแล้วก็โอลิเวอร์ด้วยอะรอบสุดท้ายได้ไหม สุดท้ายจริงไหม โอเคกระพริบตาแล้ววงการเกม จี เอ็ม เพิ่มโอกาสให้ผมหน่อยฮึบโอ้โหซันลี่ ไม่เอาเลยซันลี่บินอันเนี้ยมันใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรเราเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยก็แล้วกัน โอเคเรามาเปิดต่อที่ ไอ ดี ที่สามนะครับผมเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างที่จะอยากได้โอลิเวอร์มากๆนะครับผมเป็นสายพลังเนาะเพราะว่าตัวชนใกล้ของผมเนี่ย ไอ ดี สามมันยังแบบว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับผมที่เป็นโคโลโบโหดๆเจ๋งๆนะเออตัวยืนตัวชนเนี่ยไม่มีเลยนะครับผมมันมีแค่ตัว ตัว ranger ปกตินั่นแหละมีแค่เป็นคนนี่เด็กนักเรียนนะครับผม ซึ่งผมก็ ไม่อยากจะใช้อ่ะไม่อยากจะปั้น max เพราะว่าอยากจะเอาพวกโคโลโบโหดๆแจ่มๆมากกว่า นะที่กินกบตอนนี้คือพร้อมมากเลยแต่ก็หวังว่าจะได้โอลิเวอร์ไหมเอ้ยค้าง <laughs> โอ้โห ออกออกเป็นเจ็ดดาวเกลือแทนนะครับผมโอ้โหแห้งเลย <laughs> เวรกรรมจริงๆเลย โอ้โห คือคลิปวิดีโอที่แล้วเราก็เปิดเกียร์ไปเนาะก็โอ้โห ก็ตามสภาพนะครับผมที่ <laughs> ท่านผู้ชมเพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันนะครับโอ้ก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะเออ ออกยากออกเย็นนะครับผม ไม่เอานะ บัฟดวงผมหน่อยเพื่อนๆกดไลค์หน่อยนะอ่าหวังว่าจะได้สักตัวหนึ่งนะครับผม ไอ ดี ไหน ไอ ดี หนึ่งก็ น่าจะโอเคแล้วแหละนะก็หวังว่าจะได้โอลิเวอร์โอ้โห ไม่ก็บากิก็ได้นะ มารอบนี้ยังไงปุ๊บโอ้ขนาดกดเร็วก็ยังไม่ได้ อืมอ่ะกดอีกสักรอบแล้วกัน อ่ะลองเป็นตู้นี้บ้างแล้วกันนะเผื่อมันจะ ออกนะครับผม เผื่อตู้ที่แล้วมันหลงใส่ <laughs> หลงไม่เอายัดตู้มานะครับผมโอลิเวอร์แล้วก็บากิเนาะ แล้วตู้นี้ล่ะได้ไหม โอ้โหสตีฟ โอ้โหสตีฟมันว่า โอ้โห เอามาทำไมอ่ะไม่เอาเราอยากได้โคโรโบ นะ เออ ต้องออกแล้วล่ะ <laughs> มา ออกหน่อยออกออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อยขอร้อง เอาฮึบฮึบฮึบ ขอร้องอึบโอ้โห คือจะเกลือไปไหนเนี่ยไม่เอาสิ ตายแล้วเพื่อนๆ อ่ะ มันจะออกให้ผมหรือเปล่ารอบนี้ผมจะเปิดเหลือแม่งยี่สิบเลยแล้วกันเออมา <laughs> ไม่ไหวแล้ว มันเริ่มหยุดมือไม่ได้นะครับผม ไอ ดี สองคือ ไอ ดี สามคือแบบว่าอยากได้จริงๆนะเออมันได้มามันจะยกระดับทีมได้เลยนะ เออขอร้องโอ้โหคือเกียร์ผมมันก็มีอยู่นะเป็นเกียร์ของของสายพลังอะ อ่ะแต่ก็ไม่ได้ก็เออไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคเรามาเปิดกันต่อที่ ไอ ดี ที่สี่นะครับผม ไอ ดี สุดท้ายเนาะ ไอ ดี ที่เป็นผู้โชคดีนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วนะฮะ ที่เราได้ทำการเปิดเกียร์ไปนะครับผมได้เกียร์อะไรยังไงก็ เอ่อย้อนกลับไปดูได้นะครับผมอ่าขายของเก่งนะอืม <laughs> โอเคเลิกขายของแป๊บอ่ะเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยดีกว่านะครับผม ก็ อือหือมันมีแค่สี่สิบสามตัวอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเรามีแค่นี้ก็เปิดเหลือแค่สามสิบก็แล้วกันตามที่เราพูดไว้เนาะ เออถ้าเปิดหมดเลยมันก็จะแย่หน่อยนะมันก็จะไม่มีตั๋วไว้เปิดเดือนหน้านะครับผมมันมี ranger เดือนหน้าเนี่ยมันมี ranger แสงมืดเนี่ยก็จะมีตัวใหม่ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีตัว ranger ปกติอีกสองตัวนะครับผมอ้าวเฮ้ย เอ้า เอ้ยเพิ่มโอกาสจริงนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ออกเป็นบากินะ โอ้โหเสียดายมาก อ่ะโอเคโอเคอ่ะก็ถือว่า ได้มานะครับผมแล้วก็เท่าเท่าเท่ากับเทียบเท่ากับอ่าตัวกบดำนะฮะกบดำ ultra หนึ่งตัวนะครับผมโอเคก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม <laughs> อย่างน้อยก็ออกอย่างน้อยก็ได้นะแต่ว่าเราอยากได้บากีอ่ะขอหน่อยได้ไหม อืม น่าจะไม่ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่ได้นะครับผมครบสามสิบตัวแล้วอ่ะเราเปิดแค่นี้พอแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ ไปอัพให้มันเป็นร่าง ultra เลยได้ไหมเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่า อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตอัพเอ้ยไม่ใช่อัพ <laughs> ขออนุญาตล็อกไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะอ่าหลงลบนะอ่าหลงอัพนะครับผม โอเคเราเรายัดกบแดงไปเลยแล้วกันนะฮะห้าตัว เอ้ยสี่ตัวพูดผิด <laughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมมันก็จะมี อัปเกรดคูณสองเนาะ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมอ่ะก็จะเต็ม level max เลยนะครับอ่ะรู้สึกว่าจะยังอัปเกรดร่างยังไม่ได้นะเป็นร่าง ultra เนี่ยยังทำไม่ได้นะครับผมขาดอันเนี้ยอ่าเท่าไหร่เนี่ย สามชิ้นนะครับผมขาดอีกสามชิ้น โอเคก็เดี๋ยวเราผลิตไว้เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาสลับร่างเลยแล้วกันนะครับผม โอเคเนาะ อ่าโอเคอย่างน้อยก็ได้มาสักตัวหนึ่งนะ <laughs> ได้ก็เป็นก็ได้มาเป็นกบดำนั่นแหละเออนะครับผมก็คงจะไม่ได้ใช้หรอกนะสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็ อ่าตี พี วี พี ปิดท้ายกันสักหน่อยกันแล้วกันนะครับผมนะสักสองสักสองตาแล้วกันเนาะอ่า เดี๋ยวเราก็จะมาลองทดสอบเกียร์ที่เราได้มาเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอที่แล้วด้วยแล้วกันนะครับผมที่เรามาเปิดได้เนาะ ผมก็ใส่อะไรเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับผม คิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมคอวยเนาะว่าจะใส่ให้ตัวไหนนะครับผม <laughs> นะ ว่ามันตัวไหนมันจะดีนะครับผมผมก็ได้มาก็เป็นตัวแบบนี้แหละแต่ว่าบางตัวที่ผมใส่มันก็เลเวลมันก็ยังไม่ max นะครับผม มันเป็นแสงมืด <laughs> เออแล้วก็ผมก็ใส่ให้เป็นกบบินด้วยนะครับผมอ่ะโอเค ไอ ดี สี่ ผมเป็นสายการบินเนาะผมก็จะหลีกเลี่ยงตัวการบินแล้วกันนะครับผมทีมฝ่ายตรงข้ามเนาะอันนี้ทีมแรกของเขามีตัวการบินนะเป็นหมุนผีจีนอ่ะทีมที่สองนี่แหละตืดตืดตืด ไม่มีตัวกันบินนะครับผมอ่ะเราก็สู้ได้นะครับผมเราสามารถ มีโอกาสชนะสูงนะครับผมเพราะว่ากบบินเราตีแรงนะครับผม <laughs> ตีแรงจริงนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหนแต่ว่ามัน มีข้อเสียอย่างหนึ่งเนาะที่ผมใส่ไอเกียร์ชิ้นนี้ไปด้วยนะครับผมเกียร์เจ็ดจะเกียร์เจ็ดดาวชิ้นนี้นะครับผม มันแบบว่ามันมีเพิ่มโอกาสเอ้ยไม่ใช่เพิ่มโอกาสมันมีเพิ่ม อัตราการใช้ skill นั่นแหละก็มันก็จะใช้ skill บ่อยอ่ะมันจะเดินไปถึงหน้าป้อมเขาช้านิดหน่อยนะแต่ก็นิดหน่อยนะครับผมมันยังพอแบบว่าจะถึงอยู่หน้าป้อมอยู่นะ นี่นะครับผม อ่า เนี่ยดูกบบินผมนะ อ่ะบัฟ อ่าแล้วก็จะ ใช้ skill นี่ตึ้งนะครับผม แล้วก็เดินไปอีก ไปถึงแบบนิดนึงมันก็จะช้าอีกนะครับผม นั่นแหละก็มีข้อเสียนิดนึงเนาะก็อ่าไม่เป็นไรแต่ก็แลกมากับการตีแรงขึ้นนิดนึงนะครับผมที่จริงผมอยากใส่ให้มันเป็นตัว damage นะครับผมแต่ว่าผมมี ranger ค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะ ไอ ดี สี่ เนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าจะใส่ให้ตัวไหนก็เลยใส่ตัวนี้แทนไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอไว้อนาคตข้างหน้าแล้วก่อนข้างหน้าแล้วกันนะครับผม เผื่อได้แบบตัวโหดๆมานะครับผมมันก็จะ ใส่ได้ทันทีนะเปลี่ยนเกียร์ใส่มาแทนตัวนี้แทนนะครับผม อันนี้ก็เล่นเป็นสายการบินไปก่อนเราใส่แบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับผมผมว่าน่าจะโอเคอยู่ นะเดี๋ยวทีมป้องกันเดี๋ยวผมก็จะไปเปลี่ยนแปลงด้วยสักหน่อยละกันนะครับผมน่าจะโอเคขึ้นเนาะ อันนี้ลองเล่นดูแล้วเนี่ยมันก็ยังดีขึ้นอยู่เลยเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม ตีแรงมากๆเลยนะครับผมป้อมแป๊บเดียวแตกนะครับผมนี่ เออถ้าถึงเนี่ยคือตีประมาณแป๊บเดียวแตกเลย อืมผมว่าก็โอเคนะเออส่วนอีกเกียร์ชิ้นหนึ่งก็ ใส่ให้สล็อตนะครับผมคนนี้สล็อตนะเอออ่ะเดี๋ยวตีอีกทีมหนึ่งแล้วกันนะครับผม ใส่ให้คนนี้สล็อตเนี่ยผม เอ่อมันเป็นสายไหวพริบเนาะที่จริงใส่ให้ตัว damage ก็น่าจะดีเหมือนกันแต่ว่าผมไม่มี <laughs> นั่นแหละเหมือนไม่ไม่มีเหมือนกันนะตัว damage เออ ธาตุนั้นธาตุนี้ที่เป็นสายไหวพริบ damage ว่องไวก็ไม่มี <laughs> เออมีแต่สายพลังนะครับผมเด่นๆของผม ไอ ดี หลักเอ ไอ ดี สี่เนี่ยเป็นสายการบินอยู่แล้วมันก็ต้องเน้นถึกๆเข้าไว้ใช่ไหมด้านล่างนั่นแหละก็ <laughs> ได้ใส่เกมแบบนี้ไปก่อนนะครับผมอืมแต่ว่ามันก็โอเคนะอืมถึงแม้ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ max ก็ตามเถอะนะครับผมสำหรับ คนที่สล็อตนะผมใส่เกียร์เจ็ดดาวสองชิ้นเลยนะครับผมมันก็รู้สึกว่ามันก็พอช่วยงาน พอแบบ เขาเรียกว่าอะไรพอแบบใช้งานได้ดีขึ้นอยู่นะเออมันแบบมันก็ถึกอยู่นะอ่าถึงแม้มันจะไม่ max ก็ตามเถอะแต่เสียอย่างหนึ่งเนาะมัน อ่าปล่อยตัวได้ช้าไปหน่อยนะครับผมอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะเออก็ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมมันเป็นแค่เวลร้อยสี่สิบนะครับผมเออ มันเป็นตัวที่ อ่าเป็นเลเวลที่อ่าเป็นตัวช่วยนะครับผม เป็น ranger เสริมอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้ามันเป็นเลเวล max ทันทีนะครับผมมันก็จะเป็นตัวแบกได้อยู่นะสล็อตนะครับผม เออแต่ว่าผมอยากจะไปปั้นตัวใหม่มากกว่าเนาะอันที่จริงตอนเนี้ยผมมีกบ อ่า hyper นะครับผม ไอ ดี ที่สี่เนี่ยผมมีแบบถึงยี่สิบตัวแล้วนะพร้อมแบบปั้น max หนึ่งตัวแล้วแต่ว่าผมไม่ปั้นเฉยๆนะผมรอแบบว่าได้ได้แบบตัวใหม่มาผมก็จะปั้นตัวใหม่นะครับผมหรือไม่ก็ตัวแสงมืดเก่าที่โหดๆที่โอเคมากๆเป็น damage เนี่ยผมก็จะปั้นอยู่นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวเราก็ต้องรอไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมรอให้เปิดให้ได้ก่อนเนาะเอออ่ะแล้วก็ลิ้นพันนะครับผมก็พูดไม่ชัดอะไรไงพูดติดๆขัดๆยังไงนะครับผมก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ก็ลิ้นพันไปหน่อยนะอ่ะก็หวังว่าท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆเนี่ยจะฟังออก <laughs> นะครับผม <laughs> นะโอเคก็น่าจะชนะนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมกบบินก็ตีป้อมแตกไปนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็สรุปเลยเนาะก็อ่าได้เป็นแค่ ไอ ดี สี่ ไอ ดี เดียวนะครับผมใช่ไหมใช่แหละที่เปิดได้ตัวของอ่า Ranger นะครับผมแต่ว่าเป็นหน้าตู้ก็จริงแหละแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตัว Baki นะครับผมเสียดายมากเนาะอ่าโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันอ่าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเนาะเดี๋ยวก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมปรับเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับผมอ่าก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครเลยเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกราบสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าซายูนะนะครับผมบ๊ายบาย